สวัสดีจ้ะทุกคน ตอนนี้สาวก้อยอยู่ สถานีพหลโยธินจ้า วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะพี่น้อง วันอาทิตย์แต่ว่าครึ้มเด้อพี่น้องเด้อครึ้ม บรรยากาศครึ้มๆ นี่ค่ะพี่น้อง อาหารข่อย พ่อบ้าน <laughs> อาหารข่อยเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ มีหยังแหน่ล่ะ นมปั่น ขนอกขนม
ซื้อไปฝาก
สิไปฝากลิง <laughs> ลิง ลิงอีหลีหรือว่าผู้อยู่ทางหลัง <laughs> บรรยากาศพหลโยธินเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิพากันไปย่างเล่นสวนพี่น้อง โอ้ยกล้องสาวก้อยก็สั่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆจ้า ช่องสาวก้อยพาเลาะก็สิพาพี่น้องเลาะเด้อ สาวก้อยก็ทำงานอยู่กรุงเทพค่ะทุกคน ก็วันหยุดก็ไปหาเลาะค่ะทุกคน ไปหาเลาะ ถ่ายคลิปก็ว่าได้ บรรยากาศครึ้มครึ้ม บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ มันบรรยากาศ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างใน ข้างในสวนว่าเป็นสวนอะไร ถึงแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นภายในสวนเด้อพี่น้องเด้อ ภายในสวนที่บ่ค่อยลึกปานใดพี่น้อง สาวก้อยพามาย่างเลาะ ป๊าดพี่น้องเบิ่งหญ้าเนี่ย โอ้ยข้อยคิดเห็นงัวข้อยอยู่อยู่นาข้อยเด้พี่น้องเบิ่ง นี่หญ้าดีคัก คนก็ถือว่ามีอยู่พี่น้อง อัน แต่ว่าสาวก้อยย้านอยู่อย่างเดียว ย้านฝนตกแหมพี่น้อง ย้านฝนตก นี่เส้นทางที่เขาเจ้าปั่นให้ปั่นจักรยานเด้อพี่น้องเด้อ ผู้คนก็หลายหลายค่ะเพิ่นมาปั่นจักรยาน สาวก้อยเคยมาเทื่อนี้เทื่อที่สองเด้อพี่น้องเด้อ ครั้งที่สองที่สาวก้อยมา <laughs> เว้าไทยเว้าลาวสมกัน ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะค่ะทุกคน นี่เดินเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ ต้นไม้ร่มรื่นมากเลย ขี่รถไฟ ขี่รถไฟฟ้ามา แล้วก็มาลงสถานีพหลโยธิน กระรอกกระแตหลายหลายพี่น้อง น่าจะเป็นกระรอกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสาวก้อยเอิ้นกระแต พู้น ผู้คนเพิ่นกำลังปั่นจักรยานมา แต่ละพี่น้องเขาก็แย่งไปเนาะ ใช่ล่ะ คือจั่งก็เห็นแวบๆพี่น้องว่าจะให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นปั่นจักรยานเพิ่นกำลังมา เขาเจ้าปั่นกำลังกำลังปั่นจักรยานเล่นพี่น้อง นี่ โอ้เป็นตาม่วนพี่น้องเบิ่ง นี่เพิ่นปั่นจักรยานกัน ปั่นจักรยานเป็นแถวเลย คาดว่าน่าจะไม่ตก ฝนคือสิบ่ตกดอกพี่น้องคิดว่า ฝากช่องสาวก้อยนี่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากแยงแหน่ค่ะ เพิ่งหัดเล่น YouTube ใหม่เด้อพี่น้อง เพิ่งหัดเล่น YouTube ใหม่สิเป็นแนวใดดอกพี่น้อง ผ่านบ่ผ่านก็ลองทำเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ พี่น้องเบิ่งดอกไม้ดอกอิหยังนี่หมู่เจ้าว่า นี่ นี่ดอกไม้เห็นบ่ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง ดอกอิหยังเฒ่าคืองามแท้ นี่แหมพี่น้องเบิ่ง ดอกอิหยังชื่อเพิ่น ป่ายางบ่ ดอก
ต้นยางนา
ต้นยางนาคือสิบ่แม่นต้นนี้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ ต้นข้างในพู้นบ่แม่นต้นนี้ บ่แม่นต้นนี้ดอกพี่น้อง ต้นยางนาเพิ่นว่า ข้างในพู้นพี่น้องบ่แม่นต้นดอกไม้ <laughs> พี่น้องก็รู้อยู่ดอกแต่ว่าสาวก้อยบ่รู้จักตัวใดเป็นต้นยางนาเนาะพี่น้องเนาะก็ได้ยินแต่ชื่ออะพี่น้อง เขาเจ้าปั่นจักรยานดีอยู่เฒ่าดีอยู่ฝนบ่ตก คือสิบ่ตกดอกคิดว่า อืม เพิ่นเก็บขยะเก็บหยังไปถิ้ม อันม่วนนี่เพิ่นก็ปลูกใหม่ พี่น้องเพิ่นปลูกใหม่ ต้นไม้เพิ่นกำลังปลูกใหม่สุดพู้นเลย โอ้ยกล้องข้อยคือย้อนแสงแท้น้อพี่น้อง บ่แม่นย้อนแสงแบบใดเดะมันปรับสภาพอั่นมันเที่ยวครึ้มบ่หั้นมันอยู่หว่างกลางแจ้งเนาะค่ะเนาะบัดเข้ามาในเข้ามาในร่มแบบว่าเป็นต้นไม้หลายๆก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ขนาดว่าฝนสิตกคนก็ยังมาหลายอยู่เดะพี่น้อง มาหลายอยู่ มาหลายคนอยู่